เสียงลมหายใจของเขาเองยังฟังดูหอบเหนื่อย ปอดบีบรัดจากความหนาวเย็น ทั้งที่ยังอยู่ในห้องของตัวเอง เขาฟื้นขึ้นมาจากความมืดสนิทบนพื้นหญ้าหลังวัด ร่างกายชุ่มไปด้วยโคลนเย็นเฉียบ แขนมีรอยขีดข่วน เหมือนถูกใครบางคนพยายามลากกลับขึ้นฝั่ง ความทรงจำสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ชัดเจน คือใบหน้าซีดเซียวของใครบางคนที่โผล่ขึ้นจากน้ำ เธอมีดวงตากลวมโบ๋ แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต เสียงของเธอยังคงก้องในหัว เอาคืนมา คืนนั้นเขาไม่ได้กลับบ้านทันที แต่ใช้เวลานั่งสงบสติอยู่ใต้ศาลาเล็กๆ หลังวัด กำมือแน่น กลั้นไม่ให้ตัวเองสั่น จนกระทั่งได้ยินเสียงพระตีระฆังตอนตี 4 จึงค่อยเดินกลับไปอย่างคนไร้วิญญาณ ทั้งวันต่อมาเขาเอาแต่นั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน ไม่พูดจากับใคร ภาพเหตุการณ์วนซ้ำในหัว จนกระทั่งเขาเริ่มสงสัยว่าเสียงนั้นคือใคร และของที่ต้องเอาคืนนั้นคืออะไรกันแน่ เขาเริ่มออกหาคำตอบ เริ่มจากคนใกล้ที่สุด แม่เฒ่าคนหนึ่งที่ขายของหน้าวัดมาเกือบ 40 ปี เขาไม่ทันถามจบ หญิงชราก็หน้าซีดทันที คลองหลังวัดน่ะ อย่าไปยุ่งตอนกลางคืนลูกเอ๋ย มันไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็นตั้งแต่ 10 กว่าปีแล้ว เขาพยายามตื๊อ จนในที่สุดแม่เฒ่าก็ยอมเล่า เมื่อก่อนมีหญิงสาวชื่อแสงเดือน สามีเธอเจ้าชู้ ขี้โกง วันหนึ่ง แสงเดือนหายไปกลางดึก หลังจากทะเลาะกันเรื่องสร้อยทองที่เธอรักนักรักหนา แต่เขาเอาไปจำนำ เช้ารุ่งขึ้นไม่มีใครหาเธอพบ มีแค่เบ็ดหักๆ และรองเท้าข้างเดียวที่ริมน้ำ ตั้งแต่นั้นใครมานั่งตกปลาที่ตรงนั้นดึกๆ ก็มักได้ยินเสียงเดินในน้ำ บางคนบอกว่าถูกมือดึงลงไป คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่า ผีมันหวงของ มันรอให้ของของมันกลับคืน คำว่าของสะกิดใจเขา เพราะคืนแรกสุดที่เขามาตกปลา เขาจำได้ว่าเบ็ดของเขาเกี่ยวอะไรบางอย่างขึ้นมา ไม่ใช่ปลา แต่เป็นกล่องเหล็กเก่าๆ เล็กเท่าฝ่ามือ เปียกจนขึ้นสนิม ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นของเก่าไร้ค่า เลยโยนทิ้งไว้หลังวัดตรงกองขยะ ทันทีที่เขานึกถึงสิ่งนั้น เหมือนหัวใจหล่นไปกองที่เท้า นั่นแหละคือของของเธอ เขารีบกลับไปยังวัดตอนหัวค่ำ ท่ามกลางสายลมเย็นและแสงไฟถนนที่ริบหรี่ หลังศาลามีแต่กองขยะเก่าๆ และกรงสุนัขร้าง เขาคุ้ยกองของเก่าออกทีละชิ้น มือเปื้อนฝุ่นและเศษซาก จนในที่สุดเขาพบมัน กล่องเหล็กขึ้นสนิม เขาเปิดกล่อง ข้างในมีเพียงสร้อยทองเก่าๆ เส้นหนึ่ง พร้อมจดหมายเขียนด้วยหมึกซึมบนกระดาษเหลืองกรอบ ฉันให้นาย เพราะฉันรัก อย่าหลอกกันเลยเดือน ได้โปรดอย่าเอามันไปจากฉัน ลายมือหวัดๆ ของหญิงสาวคนหนึ่ง จบลงด้วยคราบน้ำตาเลือนหมึกจาง เขาหยิบกล่องไว้แนบอก แล้วตัดสินใจ คืนนี้เขาจะกลับไปที่คลองอีกครั้ง เพื่อส่งของคืนเจ้าของ